พี่น้อง อ่า เตรียม ปอกมะละกอแล้วก็สิเตรียมเซาะเซาะสับสับ ตำส้มตำอีกแล้วเนาะค่ะอุปกรณ์ของเราก็มีมีดคือเก่าแหละพี่น้อง ปอกเปลือกแล้วก็มาสับมาย่ำนี่แหละ สิตำอีกแล้วพี่น้องส้มตำ หิวข้าวแล้วเนาะสิเที่ยง ยายจันทร์บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ ตำส้มตำกินเหมือนเดิมล่ะค่ะวิถีชีวิตบ้านๆคนอีสานบ้านเฮา กินส้มตำแนวแซ่บแนวนัว แนวหาง่ายพี่น้องบ่แม่นหยังดอกมันหาง่ายมันอยู่หน้าบ้าน ต้นมะละกออยู่หน้าบ้าน นั่งสับอยู่ในครัว ปอกเปลือกแล้วก็จะสับสับเฉาะเฉาะแล้วก็จะตำนะคะ เครื่องเขาก็เตรียมไว้แล้วมีพริกมี มะกอกมะนาว น้ำปลาร้าผงนัวเท่านี้ละจ้าส้มตำ ตำแบบบ้านๆเนาะไม่ได้ใส่เครื่องหลาย ตำส้มตำ รสชาติอีสานบ้านเฮา การเชาะการสับพี่น้องใช้มีดอุปกรณ์ของเฮาก็มีมีด สับให้เป็นชิ้นเล็กๆสับแล้วก็ซอย สับแล้วก็ซอยซอยออกแล้วก็ไปตำ ตำกินแซ่บๆยายจันก็ กินบ่ยากดอกพี่น้องแนวอยู่แนวกินก็ได้ มีส้มตำเฮาก็กินส้มตำเนาะ ก็ลูกใหญ่ก็สิจับยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ หลุดมือ นี่แหละค่ะการสับการซอย ถ้าเราใช้มีดซอยมันก็สิเป็น ชิ้นใหญ่แน่ถ้าเราใส่แนวขูดก็สิ ฝอยๆ แต่เราตำกินเองเนาะเราบ่ได้ฟ้าวพี่น้องเราก็ใช้มีดนี่แหละค่อยๆซอยเอา ค่อยๆซอยค่อยๆเฉาะ ใบเหี่ยไปก็บ่เอาดอกพี่น้อง หลายอยู่ หน่วยนี่ก็หลาย หน่วยใหญ่ ตำสองเทื่อได้จ้ะหน่วยหนึ่งนี่ ยายจันก็สิสับไปเอาเครื่องเดียว ครึ่งหนึ่งก็สิเอาไว้ถ้าตำมื้อแลงอีก ตำตอนเย็น กินคนเดียวเนาะค่ะ ตำแซ่บๆ ยูทูบเบอร์บ้านนอกพี่น้อง ยูทูบเบอร์บ้านนอกบ้านนาเฮา การเป็นการอยู่กับธรรมชาติธรรมดานี่แหละเนาะ อาหารการกินก็กินแบบบ้านๆ กินแบบบ้านเรา พอแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้ถ้าตำอีกเทื่อนึง ยายจันเอาซ้ำนี่เนาะ มันหลายแล้ว แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้ว คนเดียว สับแล้วก็ได้ หลาย ก็สิลงมือตำเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสับมะละกอ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นคลิปตำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะตำให้ดูนะคะ เครื่องปรุงเฮาก็มีมะเขือมะกอกมะนาวนี่แหละมีพริก พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เนาะค่ะผงนัวน้ำปลาร้าขาดบ่ได้เตรียมไว้แล้วแนวสิตำ คลิปคลิปหน้าสิตำให้เบิ่ง ก็สิมีคลิปตำมีคลิปกินเนาะ พี่น้อง สับสับเป็นชิ้นแบบใหญ่ ค่อยกรอบดีมะละกอต้นนี้กรอบดีจ้ะ ตำกินเองอร่อยเอง อันนี้ก็สิใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้อีกเอามาเฉาะมาตำได้อีกตำได้อีกโคกนึง ประหยัดพี่น้องประหยัด อยู่แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะการอยู่การกินของเฮาก็เฮ็ดกินไปตามภาษาเฮานั่นแหละ เฉาะแล้วก็สิตำพริกพริกมา พริกอยู่ในถุงนี่มาตำเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเม็ดแล้ว สองเม็ด สามสี่เม็ดยายจันมักกินเผ็ดเนาะค่ะรสจัดจัด ห้าเม็ดแล้ว หกเม็ดแล้วพี่น้อง เจ็ดเม็ด <laughs> ใส่เจ็ดเม็ด พริกเจ็ดเม็ดพอดีอย่าเผ็ดหลายกินบ่ได้ พริกเจ็ดเม็ด อุปกรณ์ของเราก็มีช้อนนะคะ ตำบ่ให้พริกกระเด็นเราก็ใส่ ผงนัวไปจักหน่อยในพริกเนาะค่ะเนาะบ่ให้พริกกระเด็น พริกที่กระเด็นเข้าตา ตำพริกให้แตกๆ ใส่มะนาว มะนาวนี่ยายจันก็สิใส่ทั้งเปลือกเนาะค่ะเนาะ บีบลงไปเลยใส่มะนาว ใส่ไปทั้งเปลือกนั่นแหละมักเปรี้ยวพี่น้องใส่หลาย มักเปรี้ยวก็ใส่หลาย เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายแล้วแต่เฮาสิใส่เนาะ นี่มะเขือเทศก็ใส่ประมาณสองลูกพอ มะเขือเทศสองลูก นี่มะกอกอยู่ไหนมะกอกอืม มะกอกมะกอกบ้านเฮามะกอกบ้านนอกพี่น้อง ใส่ส้มตำมันสิออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆแล้วก็น้ำส้มตำก็สิดำๆแหล่ๆ แต่ว่าอร่อยเนาะ น้ำลายไหลแล้ว อันนี้คือกระปุกน้ำตาลทรายประจำครัวเรือนขาดบ่ได้เนาะน้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะบ่ใส่หลายดอก น้ำตาลทรายแล้วก็ ผงนัวไปช้อนหนึ่งพ่อ น้ำปลาร้าปรุงรสซื้อมาพี่น้องเป็นขวด น้ำปลาร้าเป็นขวดที่เขาทำขายกันนั่นแหละสะดวกสบายเนาะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดหน่อยเอ้า พอแล้ว หอมห่วยห่วยใส่มะกอกไปอีกจักหน่วยกันพี่น้องยายจันมักกินมะกอกสมๆเปรี้ยวๆของมะกอกมันจะอร่อยเนาะ ตำกินเองถ้ามักรสชาติใดเขาก็ใส่ไป มีมะละกอที่เราเสาะไว้แล้วนี่ ลงมือตำเนาะค่ะเนาะ ตำส้มตำ ตำเองกินเองแซ่บบ่แซ่บก็สิได้กินเด้บัดนี้พี่น้อง เพราะว่าหิวข้าว หอมแล้วหอมแล้ว หอมชวนอร่อย กินสมของมะกอก กลิ่นเปรี้ยวของมะกอกลอยมาแล้ว ตำแบบบ้านๆพี่น้องน้ำส้มตำก็ดำๆ อืม พอดีพอดี พอดีพอดี บ่สมหลาย พอดีเลยพี่น้องรสชาติแบบนี้แหละพอดีเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้าขอบคุณในการรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ